สวัสดีครับคุณผู้ชมเมืองทองทีวีจะขอพาแฟนคลับสโมสรเมืองทองนี่เกาะหลังขุนพลกิเลนผยอง Muangthong United นะฮะเราจะเดินทางไปทำการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 15 ครับเมืองทองจะบุกเยือนลำพูนวอริเออร์ในวันเสาร์ที่ 11 มกราคมที่จะถึงนี้นะฮะณสนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียมนะครับซึ่งขุนพลกิเลนผยองของเราก็นัดเจอกันช่วงเช้าที่สนามบินดอนเมืองนะฮะเราจะเดินทางโดยสายการบิน แอร์เอเชีย หนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรเมืองทองมาอย่างยาวนานในเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะใกล้ไกลหรือแม้แต่กระทั่งถ้วยเอเชียอย่าง AFC Champions League 2 เนี่ยเราก็เดินทางโดยสายการบิน แอร์เอเชีย นี่แหละครับ ซึ่งขุนพลกิเลนผยองจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะฮะจากดอนเมืองไปสนามบินนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่สโมสรเลือกให้ขุนพลกิเลนผยองพักที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้วันแข่งขันจริงๆนะค่อยเดินทางโดยรถบัสไปแข่งขันที่จังหวัดลำพูนนั่นเองครับ
ทริปแรกของแม็กกับเมืองทอง นอนกับใครเนาะ
ยังไม่รู้เลยครับ
ฮง อับบอส
ดูหน้าก็รู้แล้วน้องเกาหลีขนาดไหน
เออหน้าเกาหลีน่าจะอยู่ได้อยู่กับฮง
ไม่ใช่ละ
<laughs> อ้าวนี่ roommate ไม่ได้มา
โอ้ย roommate ผมไปทั่วเลยทุกวันเนี้ย
เอาเหรอ
ใครว่างก็คือมากับผมได้
ถ้าไม่ใช่อาจารย์เอี้ยงอะ
อ่านี่ไง
เป็นใครอะ
roommate ตอนนี้ต้องเสี่ยวงเสี่ยวง
อ๋อเออเออน่าจะอยู่กับเสียวง
ใช่ใช่ อืม
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เขาเรียกวงว่าเสียวงกันนะ
อันนี้เห็นน้องๆเยอะ
รวย
อันนี้ไม่รู้
รวยฮะธุรกิจที่บ้านรวย
เออ ธุรกิจน้องเยอะอืมครับผม
เออ ขายทุกอย่าง
ใช่ใช่ครับขยันน้องขยัน
ขยัน เลยเรียกเสีย
ใช่ครับ
ครับ โอเคไม่เรียกเสียเอี้ยงบ้าง นั่นเขาปล่อยเงินกู้เยอะเลยนะ
อันนี้ก็เสี่ยงกันคนนี้ก็เสี่ยงคนนี้
เขาปล่อยเงินกู้เยอะมากเลยแถวบ้านเขา
ใช่ เสียนะในเรื่องของที่ดินช่วงเนี้ยเขารวยแบบคือที่ดินเขาเยอะ
เออ เจ็บนะไม่ได้มานะอาจารย์เอี้ยงนะ
อืมเสียดายเสียดายเหงาเหงาเลยขาดการเลี้ยงไปเหงา
แล้ว แย่ อืมก็ไม่แน่อาจจะได้อยู่คู่กันแต่ไม่น่าใช่นี่น่าจะได้อยู่กับฮง
เงียบเงียบเลยอะ
อันนี้ข้างหลังนี่ก็ครั้งแรกกับไทยลีกใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม มีชื่อครั้งแรกไทยลีกก็มาไปด้วยเนี่ย
ในรอบหลายปี
อืม เออ นะ ดีใจด้วย ได้ไปเที่ยวลำพูน
โอ้โหไปไกลด้วย
อืม
ตื่นเมื่อเช้าตื่นโอ้โห
ไม่รู้จะนอนกับใครเหมือนกันนะเนี่ย
นอนคนเดียวครับ
นีโอ เฮ้ยไม่ได้ดิ นี่แหละแก๊งต่างชาตินี่แหละไม่ลงตัวอยู่หนึ่ง
มี เดี๋ยวเดี๋ยวยัดสามต่างชาตินอนคนเดียว
<laughs> ยัดสาว เราเก่งภาษาอังกฤษอยู่ได้
ขี้เกียจคุยพี่
ไปอังกฤษมาไปอยู่กับเลสเตอร์มา
โอ้ภาษาไทยยังคุยไม่รู้เรื่องเลย
นะ โอเคระหว่างรอขึ้นเครื่องนะ โอ้ย staff กินดีว่ะ สุดยอด หมอกินเยอะไหม เกมวันนั้นไปเจอหมอร้านข้าวกินเยอะเลยอะ
นี่อ่ะ
<laughs> เยอะพอกัน
ข้าวเหนียวแปดกับพริกเก้าไม่อยู่
ไม่นี่เขาจบวิทยาศาสตร์การกีฬามาเขา balance ได้
balance ข้าวเหนียว
ใช่ครับ
balance ข้าวเหนียวกับให้พอกัน
ใช่
เออ นะ โอเคเขาเรียกขึ้นเครื่องแล้วไม่ขึ้นกันนะ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ดูอะไร
ฟังเพลงครับ
ฟังเพลง
ชีวิตติดประมาท
นะ
เรียกผมได้ปะ ข้างบนเรียกได้ปะ ต้องเรียกล่าง
น้องมาด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยน้องนอนกับใคร บ้าปกติแบงค์จะนอนกับใครนอนกับซีโฟเออไอ้น้องมาด้วยก็นอนกับน้อง
บางครั้ง
บางครั้ง ฟ้องอยู่กับใครส่วนใหญ่
พี่เคนครับ
อ๋ออุยชายอยู่กับรุ่นใหญ่เว้ย
เขาเรียกให้อยู่
<laughs> อยู่กับรุ่นใหญ่
โอ้เดินทางช่วงนี้ต้องบอกว่า หลายๆ คนไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ อากาศในโซนภาคเหนือนี้อากาศดีนะฮะ สถานที่ท่องเที่ยวในโซนภาคเหนือเนี่ยก็เลยปังช่วงนี้นะครับ เรียกว่าทริปที่เราเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแอร์เอเชียแน่นเอียดทุกที่นั่งเลยล่ะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับสู่สายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินนี้คือเที่ยวบินที่ FD 3435 เดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติ
มีความทรงจำกับแอร์เอเชีย
ขอความร่วมมือเก็บสัมภาระใบใหญ่เช่นกระเป๋าลากไว้ในที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะหรือเก็บสัมภาระใบเล็กเช่นกระเป๋าโน้ตบุ๊กกระเป๋าสะพายใบเล็กและถุงพลาสติกไว้ใต้ที่นั่งด้านหน้ายกเว้นท่านผู้มีเกียรติที่นั่งแถวที่1 12 และ 10 Good morning, guests. Welcome aboard your flight W3435 bound for Chiang Mai International Airport. Please keep your hand luggage in the overhead compartment.
ครับ
Please keep your hand luggage in the overhead compartment.
โอ้แล้วก็มาช้า
Such a laptop case and handbags are to be placed under the seat in front of you. Except passengers seated at row one.
ไปไหนครับซีโฟ
ครับผม
ไปไหนครับ
ไปเชียงใหม่ครับ
ไม่เจอกู ไปไหน ไปไหนไปไหน
ท่านผู้มีเกียรติคะขอเรียนให้ท่านทราบว่า
ไปไหนเนี่ย
เที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ รวมถึงบุหรี่
ขุนพลกิเลนผยองของเราก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มีรถบัสมารับเพื่อเข้าพักยังโรงแรมที่ทางสโมสรเตรียมไว้ให้บังเอิญบังเอิญเหลือเกินนะฮะ อยู่โรงแรมเดียวกันกับทีมสารคามซะด้วยสิครับคุณผู้ชมโอ้โหสตาฟสารคามหรือโค้ชสารคามเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นศิษย์เก่าของสโมสรเมืองทองทั้งหมดเลยล่ะครับ
กระเป๋าตัวเองยังรักษาไม่ได้เลยแล้วจะรักษาใครได้
ลืมจริงเหรอ
<laughs>
ทำไมมันเดินไปตัวเปล่า
นอนที่เดียวกันกับสารคามนะ
ฮะ
สารคามก็นอนนี่
จริงไหมเนี่ย
ใช่ รู้จักใครในสารคามไหม
วันเฉลิมยิ่งยง
<laughs>
เนี่ยเน่นก็อยู่นี่นี่ เน่นก็อยู่นี่นี่
ถึงแล้วที่สารคาม
ใช่ สารคามเยือนเชียงใหม่ไงก็เลยนอนนี่ ไม่งั้นก็เจอโจ้แจ๋วอะ
โจไปแล้ว
<laughs> โจ้ไปแล้ว
ป้อมอยู่
เออป้อมอยู่
เดี๋ยวจะพาแฟนคลับเมืองทองไปดูภาพบรรยากาศการรับประทานอาหารของนักเตะกิเลนผยองของเราหลังจากที่เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ
ด่าได้เลยนะครับ
หิวเหรอ กินอาหารเหนือเป็นเหรอ
เป็นอยู่
เป็นเจ้า
ไม่กินเป็ดไม่กินเป็ด เป็นเจ้า
เป็นเจ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้แคนนอตดิอาลี ใช่ไหม
อาลีแฟน
แบงค์ชวนโรนัลโดคุยหน่อยดี <laughs> ได้สาระอะไรจากไอ้ปุระเชษฐ์พวกเนี้ย ผักไม่กินเลย
นี่
เดี๋ยวไปตักผักเลยนะ
เนี่ย
อ่า อ่า
ตองอะไรไม่ตองตองอื่น
ไอ้ป๋อมไอ้ป๋อมอยู่นี่เหรอเคน
อะไรครับ
ไอ้ป๋อมหรือไอ้ป้อม
ไอไม่ใช่ไม่ใช่ป้อมไอเม่น
เออก็ว่าอยู่ อันนั้นมันอยู่ชลบุรีไม่ใช่เหรอ
ผม หลง
ผมเบอร์
ไม่ไอป้อมอยู่นู่นไอป้อมอยู่สีเกต
ไอ้ป้อมอยู่สีเกตแล้วไอ้ป๋อมอยู่ชนอันนี้คือไอ้เม่น
ไอป้อมอยู่ชน ไอเม่นไอเม่น ภูมินแก้วยาย
ทำไมแก้วยาย
แก้วตาแก้วผมที่
ดูแลอาบอสด้วย กินได้ไหมเนี่ย
ได้ได้กินได้ ชิมกินได้กินได้ ใช่ใช่ใช่ปะ ชัวร์ชัวร์
และแอดไปแซวนะครับว่า พี่แม็กเนี่ยมีโอกาสจะได้นอนกับนักเตะต่างชาติ โดยเฉพาะฮงนะฮะนักเตะเกาหลีที่มาใหม่ สุดท้ายท้ายที่สุดนะฮะกลายเป็นพี่หนุ่มนะฮะสถาพรแดงสีที่ต้องอยู่กับฮงนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้พี่หนุ่มส่วนใหญ่จะอยู่กับอาจารย์เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยนะครับ แต่คราวนี้ลองเปลี่ยนคู่ขาบ้างมาอยู่กับฮงนะฮะแหมไม่ต้องห่วงครับ พี่หนุ่มแกเก่งภาษาอังกฤษมากๆอยู่แล้วล่ะครับ
ดูหน้าผมก็รู้ผม
โอ้โหหน้าเกาหลีอ่ะ
ใช่ครับ
นอนกับ
มือไม้ผมพันไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหคุยกันพันไปหมดแล้วมือผมอ่ะ
เขาพูดภาษาอังกฤษได้นิดนึงไง
ใช่เขาได้นิดนึงผมไม่ได้เลย ครับเขาได้แต่ผมไม่ได้
ดีแล้วเขาเลือกถูกคนละ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพาฮงไปวัดด้วยนะ
อือหือ
เอาปกติอยู่กับเอี้ยงไปวัดไหมอ่ะ
ก็ไปเอี้ยงไม่มานี่ถ้าวันนี้นะถ้าเอี้ยงมานะผมว่างานตรงเนี้ยมีเดินไปแน่ๆผมว่าได้บรรยากาศแน่ๆน่าสนุกดีเห็นงานนี้ที่สวยจริง
ไปไหว้พระ งานวัดเนี่ย ไกลเหมือนกันนะ
แต่ก็ไกล
เดินไม่ไหวอะ เล่นมือถือพ่อด่าเลยใช่ไหม
คุยกับแม่ครับ
รู้แล้วพี่ถ้าแย่ไปมันไม่ได้สาระหรอกมันต้องเล่นเอง